โอสถสภานะครับพร้อมแน่นอนครับเมื่อสักครู่
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณจะไล่เรียงกันนะครับในทุกเรื่องของวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความพร้อมของทีมนะครับ
พร้อมของเรานะครับผมเชื่อว่า คงไม่ ให้ความหวังไว้มากนะครับผมว่าเราไปดูกันวันที่ 23 ดีกว่า
ถึงเสื้อผ้า อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางโอสถสภา M150 สระบุรี
เป็นแชมป์เลยนะครับก็คงมีเงินเติมพิเศษเพื่อ
นี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ เงินถุงเงินถังจริงๆนะครับแล้วก็จัดการด้วยระบบเม็ดเงินที่ลงตัวจนทีมประสบความสำเร็จ
ก็จะพิเศษกว่าปีอื่นๆต้องเพราะว่าทางช่องเนี่ย เรา ไปได้ครบทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับวันนี้
ก็กำลังศึกหนักนะครับในช่วงหลังๆนะครับ ก็ก้าวขึ้นมาจากทีมนักเรียนไทยคงจะต้องมาพูดคุยกันกระชับแต่ว่าได้ใจความแล้วก็
อย่างทัพฟ้าเป็นกฤษดาก็กลับมาอยู่กับเรานะครับแล้วก็มีปีนี้ยังมีนักเตะจาก
ถ้าเตะพรุ่งนี้ได้จะเตะ
Maybe if not win the league, then top 3. Because I mean, we achieved top 5 last season.
ขอเสียงปรบมือให้ นักเตะและบริหารทีม